นี่คือบึงสีไฟยามค่ำคืน แสงสีครับ เวลาเขามีกิจกรรมก็จะจัดแถวๆนี้แหละครับ นี้จะเป็นสะพานครับ ตอนนี้เขาจะมี กั้นเลนถนนนะครับให้เดิน สำหรับคนเดินแล้วก็สำหรับ ไปแล้วก็กลับนะครับประมาณ300 เมตรนะครับตรงนี้ เดี๋ยวอ่านก่อนอ่านป้ายก่อน เขาจะเป็นจุด ควบคุมความเร็วครับ ก็มีช่องจราจรให้ ไปจนถึงน้ำพุครับ จะกั้นช่องแบบนี้ครับแล้วก็จะมีลูกระนาดด้วยนะครับเวลาเรา ปั่นจักรยานมาเร็วๆต้อง คอยระวังนะครับ เพราะว่าแถวนี้คนจะเยอะครับ แต่เรามา ค่อนข้างจะดึกแล้วครับ แต่ก็ยังมีคน นั่งอยู่ครับ นี่ครับ เลนนี้ห้ามจักรยานเข้าไปนะครับจะเป็นให้ไว้สำหรับคนเดิน เลนนี้สำหรับ จักรยานไปครับ ฝั่งนี้ก็จักรยานกลับ ไฟก็ยังประดับที่ต้นไม้ครับ นี่ครับ นี่ถึงลูกระนาดแล้วนะครับ เขาก็กั้นประมาณ300 เมตรนะครับ นี่ครับนี่เขาจะกั้นไว้นะ ร้านจักรยานเช่าครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลาน สำหรับนั่งกันครับ มีเก้าอี้ให้เช่าด้วยนะครับ ทางม้าลายครับระวังคนเดินคนข้ามถนนนะครับ เราก็ยัง มาทานข้าวนอกบ้านเหมือนเดิมครับวันนี้ นู่นครับน้ำพุอยู่ไกลนู่นครับ นี่แก๊งเรา แก๊งเราอยู่นี่ นู่นครับถึงละ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำตกเอ้ยไม่ใช่น้ำตก น้ำพุครับ สว่างไสวครับ บึงสีไฟยามค่ำคืน ถึงป้ายตรงนู้นก็สิ้นสุดนะครับ เดี๋ยวเราปั่นกลับครับ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ โอเคครับ ลากันไปก่อนครับ วันนี้บึงสีไฟยามค่ำคืนครับ